คุณคงสงสัยว่าคุณกำลังจะได้ดูอะไร คุณกำลังจะได้ดูเรื่องราวของคน3คนนี้ ก๊อฟต้ายัดคือใคร ผมจะเล่าให้ฟังอย่างเร็ว ก๊อฟต้ายัดเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ พวกเขาเติบโตขึ้นมากับการดูวิดีโอตลกคาเฟ่ ทั้ง3จึงมีความฝันอันเดียวกันคือ
อยากเป็นตลก
และนั่นเองเป็นจุดเริ่มต้นของตลกคณะก๊อฟต้ายัด พวกเขาจึงฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงตั้งแต่เช้าจนเย็นทั้งกลางวันกลางคืนจนในที่สุดเขาก็กลายเป็นตลกเลือดใหม่ขวัญใจชาวอ่างทอง เมื่อปีที่แล้วทั้ง3ทิ้งท้องทุ่งขึ้นรถทัวร์เข้ากรุงเทพหวังจะมาเป็นตลกคาเฟ่เพื่อหอบเงินก้อนโตกลับบ้านและทั้ง3ได้มารู้ความจริงอันโหดร้ายว่าคาเฟ่นั้นได้ปิดไปหมดแล้ว
กลับบ้านกันเถอะนะ
เฮ้ย กลับตอนนี้ไม่ได้นะเว้ย ถ้าจะกลับอ่ะก็ต้องมีเงิน
ทั้ง3จึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดนั่นก็คือการเล่นตลกเพื่อจะหาเงินไปอ่างทอง ใช่อ่างทองบ้านเกิดที่พวกเขาจากมาอย่างยิ่งพยอง จึงเป็นที่มาของรายการนี้รายการแห่งศักดิ์ศรีที่เอาเสียงหัวเราะแลกเงินแสนกลับบ้านก๊อฟต้ายัดต้องเล่นตลกเก็บแต้มฮาให้ได้105แต้มซึ่งเท่ากับระยะทางจากกรุงเทพไปอ่างทองจะฮาหรือไม่ทั้ง3จะได้กลับบ้านพร้อมเงินแสนหรือเปล่าช่วยกันเชียร์ช่วยกันลุ้นไปกับภารกิจคิดว่าฮาของพวกเขา ก๊อฟต้ายัดอัดมุกฮา
โอ้ยขำแล้วมีความสุข
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการก๊อฟ
ต้า
ยัด
อัด
มุก
ฮา
เอาละครับ หลังจาก2ตอนแรกเก็บไปแล้ว2คะแนนเต็ม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้คะแนนที่3หรือเปล่า
วันนี้เราไปหาเล่นมุกตลกกันเลยดีกว่าครับ
ครับไปกันเลยครับพี่ต้า
เดี๋ยวรอโจทย์อ่านไป
เดี๋ยว
มีปัญหาตลอดแหละครับพ่อยัดคนนี้เนี่ย
อะไรครับ
อะไรแล้ว ไปดิ
เขายังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ๋อเขาอยากพูดบ้าง
เอ้า
โอ้
ก็ยัดเวลาพูดยัดชอบพูดผิดอ่ะ
ใช่
ปิดตรงไหนวะ
เอ้าลองพูดดู
สวัสดีครับ
นี่ไง
แหมชงเองกินเองเลยนะ
วันนี้รายการแก๊ปใต้ยัด
นี่ไง
ก็มาอยู่กันที่เดียมเธียเตอร์นะครับ
นี่ไง
เอาเข้าไป
นี่ไง
คุณยัดครับจะพูดก็โดนไม่พูดก็โดน
ยังไม่ได้พูดเลย
นี่ไง ยังไม่ได้พูดเลย
มันไส้เหมือนกัน
ช่วงโจทย์ฮา
โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ 1 2 3โจทย์วันนี้ของเราก็คือ
มุกถามคำตอบคำ
ตอบคำถามคำตอบคำ
มาแล้วครับสำหรับโจทย์ประจำวันนี้ เอ๊ะ ว่าแต่ไอ้มุกถามคำตอบคำเนี่ย มันจะเป็นยังไงกันครับเนี่ย แต่คิดว่าคงไม่ยากหรอกนะครับ อย่างมากไอ้3คนนี้เนี่ยก็ไปขโมยมุกคนอื่นมาเล่น ช่วงพบหน้าพบหา มาแล้วครับเหยื่อของเรา ดูยัดสิครับ ปกติไม่ค่อยออกนอกหน้ากับเขาสักเท่าไหร่
ขอโทษทีครับขอรบกวนเวลาสักแป๊บนึงได้ไหมครับพอมีเวลาไหมครับ
เห็นคนน่ารักเป็นไม่ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะขอแบบเล่นมุกให้ดูอะไรเงี้ยเล่นมุกตลกให้ดูอะไรเงี้ย
แค่นั่งดู
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่เขาสองคนอุตส่าห์มาสวีทกันไกลถึงดรีมเวิลด์ไอ้พวกมารความรักขัดจังหวะเขาเจ๋งๆ
เดี๋ยวเราจะโชว์มุกตลกให้ดูหนึ่งมุกนะครับพร้อมดูนะครับ
ก็มาพูดอะไรคนละคำดีกว่า
ครับถามคำตอบครับ
ตามปกติแล้วเนี่ยคนที่เขามาเป็นคู่มีแนวโน้มจะหัวเราะง่ายนะครับแต่ดูคู่นี้แล้วเนี่ยอาจจะเพิ่งทะเลาะกันมาก็ได้นะครับหน้าตาไม่ค่อยยิ้มแย้มสักเท่าไหร่เลยนิกกับแอนระดับความเส้นลึก4ดาว
ไอ้นี่ดีกว่าดาราที่ชอบ
ครับครับ
ผมชอบยิปโซ
ผมชอบยิปซี
ผมชอบยิบซ้ำครับ
มันมาทางนี้อีกแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะต่อบ้านไงจะต่อเติมบ้าน
โอเค
ดาราหญิงเหมือนเดิมดีกว่า
ครับ
คนที่ชอบเลยพลอยหอวัง
คิดหอวัง
ลิงวังหลัง
จำกันได้ไหมครับข้าวต้มมัดของยัดเนี่ย
ท่าด้วยท่าด้วย
ตึ๊ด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 เจอเจอเจอหนึ่งสองสาม Loving you too much so much very much
ข้าวต้มมัด
ต่อเลยดีกว่า
ต่อเลยดีกว่าชอบฟังเพลงกับอะไร
ครับ
นี่ชอบฟังกับ iPod
iPad
ไอ้น้ำครับ
เฮ้ย
เอาก็ผมชอบฟังกับไอ้น้ำผมชอบไงวงเนี้ย
อ๋อวงไอ้น้ำวงไอ้น้ำ
ใช่ เคยเล่นหนังด้วย
ฟังอยู่วงเดียว
ครับ
แต่ผมว่าวันนี้ถ้า3คนนี้ได้แต้มเนี่ยถือว่าไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่นะครับเล่นเอามุกเก่ามารีไซเคิลแบบเนี้ย
ต่อเลยดีกว่าครับ
นี่เลยดีกว่าอาหารญี่ปุ่นที่ชอบ
ครับผม
ผมชอบโออิชิ
ผมชอบชาบูชิครับ
ผมชอบมูลนิธิครับ
เอ๊ะนั่นเศษอะไรกระเด็นนะครับเนี่ย นั่นมันน้ำลายนี่กลัวไม่หาแอบมีแถมน้ำลายกับเขาด้วย
มูลนิธิมีอ่ะ
ใช่อาหารญี่ปุ่น
ของฟรีทั้งนั้นเลยมูลนิธิอ่ะ
นี่เขาหามุกหรือว่ารังเกียจน้ำลายกันครับเนี่ย
รสนิยมคุณนี่แบบ แปลกๆผมไม่อยากคบกับคุณ
ใช่ครับอายเขาเปล่างั้นผมกลับแล้วนะครับมีเพื่อนแบบนี้
โอเคครับ
จบแล้วครับ
ครับ
จบแล้วครับหนึ่งมุก
รบกวนขอถาม
คอมเมนต์
เกี่ยวกับโชว์หน่อยครับ
แรกๆฝืดไปหน่อยพี่
ไม่หน่อยละมั้งผมว่าเขาถนอมน้ำใจมากเลยนะเนี่ย
หลังๆดีขึ้นนะครับหรือหนักกว่าเดิม
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ช่างรักษาน้ำใจคนจริงๆนะครับ
ก็ขำดี
อ๋อครับไอติมละลายหมดแล้วนะครับ
อันแน่ยัดแฟนเขานั่งอยู่ข้างๆเดี๋ยวจะหาไม่ออกเอานะ
ให้เวลาพี่สองคนคิดกันให้ถ้วนถี่ทีว่าจะให้มุกของผมผ่านหรือไม่ผ่านเดี๋ยวผมจะรอฟังคำตอบ ยังไม่ได้โชว์เลย
ตื่นเต้น
ยังไงล่ะไอ้พวกมุกรีไซเคิลเอาล่ะเรามาสรุปคะแนนกันสักหน่อยดีกว่าก่อนหน้านี้มีอยู่แล้ว2แต้มฮา เมื่อเล่นไม่ผ่านทางรายการขอตัดไป2คะแนนเหลือ0คะแนน <laughs> และก็เป็นธรรมเนียมนะครับสำหรับรายการของเราเมื่อเล่นไม่ผ่านก็ต้องถูกลงโทษตามระเบียบ
ครับ
ก็คือถ้าผมเล่นมุกไม่ผ่านผมจะโดนทางรายการลงโทษครับ
ครับ
เชิญ เลือกบทลงโทษครับ
ตึง เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ
ไม่
ไม่รู้ว่าเป็นการลงโทษพวกแกหรือลงโทษคนดูกันแน่เนี่ยฮะ
หนึ่ง สอง
ในแววตาทั้งคู่ไม่รับรู้อะไร
มีบิ้วมีบิ้ว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
คนดูถึงกับอ้วกกันเลยทีเดียวครับ
ต่อไป
อ้าว อ่า
หนึ่งสองสาม องมีเศษพริกติดด้วยอ่ะ
เพิ่งกินข้าวมา
เอาเดี๋ยวมาต่อไปคู่นี้ โอ้โหจูบเ
เอาครับ
ครับ เรามีของที่ระลึกครับมามอบให้จากทางรายการครับนี่ครับเป็นย่ามครับลดโลกร้อน
ครับ ก็ชิ้นที่2ครับเป็นเสื้อจากภาพยนตร์ซักซีดครับห่วยขั้นเทพครับ
ห่วยขั้นเทพครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับแล้วก็
ก็ขอหัวเราะมีความสุขร่วมกันหนึ่งทีครับ
ครับ
ครับผม
หนึ่งสองสาม
เป็นยังไงล่ะครับไม่หมูอย่างที่คิดแล้วใช่ไหมครับศาสตร์ของมุกตลกมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่ว่าเอามุกซ้ำมาเล่นจะได้แต้มไม่ใช่ว่าเอามุกซ้ำมาเล่นจะได้ฮากลับมาที่ศูนย์แต้มเหมือนเดิมแต่ก็ต้องคอยติดตามเอาใจช่วยพวกเขาต่อไปนะครับกับก๊อฟต้ายัดอัดมุกฮา